อัปเดตข่าวสพฐกระทรวงศึกษาธิการประจำวันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองเลขาธิการกปทร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางผ่านพุ่มพร้อมด้วยพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐร่วมประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐประชุมชี้แจงการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สพฐจัดโครงการพัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐจับมือสำนักงานคดีเยาวชนและครอบครัวสำนักงานอัยการสูงสุดส่งมอบหนังสือเพื่อส่งเสริมการคุ้มครองเด็กจากภัยออนไลน์ สพฐร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานและมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐจัดกิจกรรมเพิ่มพูนสมรรถนะความฉลาดรู้เติมเต็มความฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำด้วยการอ่านเรื่องนมวัว
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องไกลโอเอข่าวสพฐ.